ป่าบินมาพอดีคู่เลยครับ เรียบร้อย นี่ไปเด่นมาสองเนี่ยนะ
มาสอง
มาสองมาคู่
มาคู่กัน
มาคู่ครับ
หรือเอาขึ้นอีกบางหาพันหมาน โอ้โห
เนี่ยเอาหลุดมือ
โอ้โหเนาะ
หลุดเฮ็ดหลุดมือซะเป็นยังไง เออเนาะ
สงสัยเป็นริวตันว่ะ
เอาเบิ่งยังไงยังว่าเลี้ยวตัน
สะพายป้าจอดมับเลย
มึกดำหนาตึบเนาะ
อืม เออ
นี่โอ้สองเลยตัวนี้พอลาบแล้วเฮา
สองแต้มแล้ว
แล้วแรงแล้วมันไว้
แล้วง่ายแล้วแรง
เออ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จอีกแล้ว
แต้มสองครับของบักแป้วมานี่
โอ้
ไปไปเบิ่งต้นครับผม
เลาะน้ำสวนน้ำหยังครับสีค่ำแล้วล่ะ โอ้ น้ำสวนครับข้างคลองข้างหยังครับ นกต่อบ่ทันได้ขันอยู่ ข้างข้างคลองครับ เอาลงมาเด้อ ถ่ายนี่เด้อ เอาอีกแล้วโอ้ นี่ครับสภาพไม้กับน้ำสวนครับในคลองครับนี่
หน่อย
แป้วครับนกต่อน่าจะเสียงน้อยครับได้ยินไก่น้อยเนาะ บ่ได้มีคลิปติดอยู่ใน พะเนียดให้เบิ่งครับ นี่ ถือว่าหมานเนาะ
หมานแรงครับหมานแรง
ขึ้นบ่พอ หาที่ครับ บินมาบินมาปุ๊บ นกต่อบ่ทันได้ขันอยู่ครับพอดีนกป่าบินมาพอดีคู่เลยครับ เรียบร้อย นี่ไปเด่นมาสองเนี่ยนะ
มาสอง
มาสองมาคู่
มาคู่กัน
มาคู่ครับ
หรือเอาขึ้นอีกบางหาพันหมาน โอ้โห
เนี่ยเอาหลุดมือ
โอ้โหเนาะ
หลุดเฮ็ดหลุดมือซะเป็นยังไง โอ้
หลุดมือซะเนาะ
ให้เบิ่งกันนะ อืม อ้วนเนาะ อ้วนตับเลย
เอาใส่กระเป๋า
สะพานตาเอาบ่เบิ่งลวดแล้วเบิ่งลายหยังเลยบ่ เมียนไว้แท้
เมียนไว้เมียนไว้เอาขึ้นไหม
โอ้อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวมาเบิ่งก่อนมาเบิ่งก่อน
มีลวดมีลายบ่
บ่ทันได้พอสามนาทีอยู่ไทย เอามาเบิ่งดีๆก่อนเบิ่งแข้งเบิ่งขาจับขากันนะโอ้ยหัวดำปื้อเลยตัวนี้ อืมตัวนี้ก็ลายสวยครับ
หมกสับบ่
จับขาเบิ่งกันนะเบิ่งได้จะเข้านะ
สับหมกสับ
อืม เบิ่งครับผมให้เบิ่งใกล้ๆครับเออเนาะ
สงสัยจะเป็นริวตันว่ะ
เอ้าเบิ่งยังไงยังว่าเลี้ยวตัน
สะพายตาจอดมับเลย
มึกดำหนาตึบเนาะ
อืม เออ สะพายนึกจอดมับเลย
แต่ว่าแต่ว่าเสียงเสียงเสียงขันนั่น
โอ้โห สงสัย
เอ่อเสียงคู่นั่น เสียงหน่อยครับ ฟังอยู่ เออนี่ก็นับแต้มมาแล้วครับผม โอ้จันใช่หมานเว้ย
ขึ้นเอาขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปห้ามขึ้นขึ้น
ว่าจะขึ้น ว่าจะขึ้นได้โลดว่าจะขึ้นได้โลดครับ
สองแต้มนะครับ
หมานหมานมานี่ นี่สภาพไม้ครับก็เลาะนี่โอ้สองแล้วต้นนี่พอลาบแล้วเฮา
สองแต้มแล้ว
แล้วแรงแล้วมันไว้
แล้วง่ายแล้วแรง
เออ นี่แป้วครับ ที่ขึ้นอีกครับคางเป็นคางคล้องครับ
หาเพิ่นหมานอีก
นี่ครับ
หาเพิ่นได้
เป็นข้างคลอง นะ นี่ก็เป็นกำแพงเฮี้ยนกระเจ้าครับกำแพงเฮี้ยนกระเจ้าขึ้นอีกสัก ขึ้นอีกเนาะขึ้นอีกบ่ นี่ครับสองสองแต้มอยู่นี่ครับนี่ เห็ดอูรูอยู่นี่อ่า เนี่ย <laughs> สองแต้มครับเอ้ยฝนกำลังขึ้นอีกครับผมพี่น้อง เออ งามมันแล้ว หัวจะเอาขึ้นครับเอาขึ้นปั๊บ ก็นกต่อกับท่านได้ขันครับพอดีนกป่าบินมาพอดีเลย ใส่เลยนกต่อกับคู่เอาคู่เอาเลยเลยครับได้ที่เลยแหละ จังหวะเหมาะเจาะพอดี โตนใส่ค้อนมับ จันใช่ว่าเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วท่าน ค้อนจันใช่ก็เป็นตะเหยียบดีครับค้อนไงๆครับ เออ
เอาหมานอีกลูกหมาน
เอาอีกอยู่บ่เอาอีกแต้มอยู่บ่
เอาอีกจะแต้มมั้ง
เอาหลายหลายปลาไว้ผู้อื่น
อันห้าหมานแรงอีก
<laughs> ปลาไว้ผู้อื่นน่ะนี่นี่น้ำ
ไป
เฮ้ยยกโป้เหมือนกันนะ
จอด จึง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 
เออ ไปมันมัน